อะไรพี่เฮีย
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะเจ้าสมาชิกแฟนเพจเจียงใหม่ ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ทุกๆคนเลยนะเจ้า พบกันวันนี้เจ้าประจำวันพฤหัสบดีที่
ที่สาม
สามเดือนกุมภาพันธ์
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าวันนี้
เดือนแห่งความรักเนาะ
อ่าเป็นเดือนแห่งความรักนะเจ้าต้อนรับสู่เดือนแห่งความรักเลยนะเจ้าด้วยกิจกรรมมากมายของจังหวัดเจียงใหม่
ใช่ แม่นแล้ว
แล้ววันนี้เป็นอีกวันหนึ่งเจ้าตี้น้องข้าวขิงและ
แล้วก็น้องจอมพลนะครับผม
จ้าวันนี้เราสองคนปาทุกท่านนะคะ สมาชิกแฟนเพจทุกๆคนมาอยู่ที่กิจกรรมที่น่าสนใจแห่งงานหนึ่งเลยที่เกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่เฮา
ครับผม
นั่นคือกิจกรรม
กับงานที่มีชื่อว่าเจียงใหม่ Flower Festival สองพันยี่สิบสอง นะครับ มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ ครั้งที่ สี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผม
แม่นแล้วเจ้าซึ่งกิจกรรมนี้นะคะจะเกิดขึ้นนะเจ้าในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนะคะตลอด
แม่นแล้วครับ
สามวันเนาะ
แม่นสามวันครับผม
วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าวันนี้นะเจ้าเฮาทั้งสองคนเลยขออนุญาตปามาชมงานคร่าวๆกันก่อนนะเจ้า
ขออนุญาต แม่นแล้ว อยากให้มาหารก่อนเนาะว่ามันเป็นจะใดภายในสวนแห่งนี้เนาะครับ
อ่า แม่นเจ้าก็คือแล้ววันพรุ่งนี้นะเจ้าเฮาก็เข้ามาชมในงานจริงๆกันวันนี้เดี๋ยวเราไปดูคร่าวๆกันก่อนวันเจ้าว่าเขามีจัดอย่างกันพ่อง
ครับ
ซึ่งกิจกรรมนะเจ้ามีปีละเตื้อเท่านั้นนะคะสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่สิบห้าแล้วเนาะ
แม่นแล้วครับครั้งที่
นะเจ้า
สี่สิบห้า ซึ่งงานนี้จัดอยู่ที่สวนอ่าสวนสาธารณะหนองบวกหาดนะครับ หรือว่าสวนบวกหาดเนาะมาในธีมที่มีชื่อว่า Flora Wanderlust สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวนพฤกษามหัศจรรย์สวงสวรรค์แห่งนครเชียงใหม่เนาะ
โอ้
จื่อเป็นอย่างงามเลย
สีท่าจะงามจื่ออย่างงามแสดงว่าดอกไม้ก็ต้องงามบ่แพ้กันเลยนะเจ้า
แม่น แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวเราปาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในกันดีกว่านะเจ้าว่าว่าเปิ้ลมีการจัดแสดงอย่างใดพ่องนะคะใครเข้ามาแล้วจะไปลืมกดไลค์กดแชร์แท็กเปิ้ลเข้ามาชมไลฟ์สดกันตัวเนอร์วันนี้เดี๋ยวพามาชมก่อนไผ่เลยนะเจ้า
ครับ ครับ แม่นปามาจงกรไข่เลยวันนี้
ก่อนที่จะไปปะกันในวันพรุ่งนี้ในงานจริงกับจุดแรกที่เราอยู่ในตอนนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์เลยแม่นกับเจ้าน้องจอม
ครับผม แม่นแล้วครับ อันนี้ก็เป็น้
ตรงนี จะเป็นอะไรอย่างเอ่ย
จุดอ่า ดอกทิวลิปเนาะจุดนี้
อ่า
คือเปิ้ล present เลยว่าเป็นจุดที่งามจุดหนึ่งเลย มีดอกทิวลิปทั้งหมดสี่สีห้าสีนะครับ สามารถมาดูกันได้นะครับ มีสีขาวชมพูม่วง ส้มๆ แดงๆ เนาะ
อ่า
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ที่ใครมาแล้วจะต้องถ่ายรูปกันเลยนะเจ้า
ใช่แล้วครับ
บอกเลยว่าดอกงามขนาดน้อยช่วงนี้
แม่นดอกงามขนาดเพื่อก็จะเปิดละอองน้ำเล็กๆ
อ่า
น้อยๆเนาะเพื่อให้ดอกมีความเย็น เพราะว่ามันเป็นดอกเมืองหนาวไอ้เนาะดอกทิวลิปครับผม
แม่นเจ้า แม่นเจ้านอกจากนี้นะคะนอกจากจุดนี้ที่เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งจุดแล้วบอกเลยว่าในกิจกรรมของเฮาตลอดสามวันเต็มๆของงานไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยจะมีจุดถ่ายภาพทั้งหมดเจ็ดจุดด้วยกัน
แม่นแล้วครับมีทั้งหมด
ที่เป็นจุดไฮไลท์จุดน่าสนใจนะเจ้า
เจ็ดจุด ครับ
อย่างฝั่งนี้ที่คุณผู้ชมกำลังได้หันอยู่ในขณะนี้เป็นดอกอย่างเจ้าน้องจอม
ดอกไฮเดรนเยียครับผม
ซึ่งดอกนี้ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะหันโดยทั่วไปเนาะบอกว่าที่สวนพฤกษาศาสตร์กาสวนพืชสวนโลกนะเจ้านำมาจัดแสดงไว้หลายๆครั้ง
ครับ แม่นแล้วครับ
ซึ่งในกิจกรรมมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ สี่สิบห้า ของจังหวัดเชียงใหม่ก็ยังคงจะนำมาจัดแสดงอยู่เหมือนกันนะคะ
แม่นแล้วครับผม
วิธี
สามารถมาถ่ายรูปจุดนี้ได้แหมจุดหนึ่ง
อ่า
จดไว้เลยนะครับว่าใครที่อยากมาอยากได้มุมไหน จดไว้ในโน้ตไว้เลยเนอะวันนี้เราปามาดูแล้วว่ามีจุดไหนที่สามารถถ่ายรูปได้พ่องนะครับ
อ่า แม่นเจ้าก็คือมีหลากหลายจุดเจ็ดจุดทั่วสวนเลยทีเดียวความกว้างของสวนประมาณเท่าใดหา
ครับ ความกว้างของสวนนะครับเปิ้ลบอกว่ามีตั้งหมดสิบสองไร่นะครับ
ป๊าดโธ่ทุกคนคะสิบสองไร่เลย
ครับ
บอกเลยว่าเจ็ดจุดทั่วสวนนี่ไฮไลท์ไฮไลท์แน่นอน
ครับผม
อีกหนึ่งจุดนะเจ้าที่สนใจนะที่น่าสนใจเพราะว่าตอนเมื่อคืนเปิ้นจะมีการเปิดไฟ
ครับ
อ่าสำหรับจุดนี้เลยนะเจ้าที่จะเป็นต้นไม้ล้อมรอบไปด้วยไฟนะคะประดับประดาด้วยความงดงามมีการตกแต่งเป็นรูปหัวใจอยู่ตั้งบนนะคะ
แล้วก็ แม่น มีพืชพันธุ์เนาะที่เพื่อนจะเอาขึ้นไปไปต้น
อ่า
แล้วก็จะ
อ่า
เอาไฟวนลงเนี่ยนะครับ
เจ้า
เวลาเปิดเมื่อคืนมันก็จะมิบมิบมอบมอบงามๆเนาะ
อ่าแมน
ครับ
จะมีความมิบมิบมอบมอบถ่ายภาพออกมาได้อย่างสวยงามทั้งนี้ทั้งนั้นโซนทางด้านบนนะเจ้าก็จะมีการประดับประดาด้วย พืชพันธุ์ไม้ที่ตกแต่งเป็นรูปหัวใจกา
รูปผีเสื้อตัวครับ
รูปผีเสื้อกาเพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะอย่างที่เราได้บอกทุกคนไปว่าวันนี้ยังไม่ใช่วันแต๊เตอเนอะเพราะฉะนั้นอาจจะเห็นภาพบรรยากาศที่ทางทีมงานนะเจ้ากำลังเตรียมข้าวเตรียมของกันก่อน
ครับ ครับ ครับเพื่อกำลังทำความสะอาดเตรียมข้าวเตรียมของกันอยู่นะครับ วันนี้เรา ปามาดูก่อนเนาะ
อืม
ครับวันนี้ยังบัจเจวันที่เปิดเคาน์เตอร์เพื่อจะเปิดสวนวันพุธนะครับ วันนี้ก็จะมีการเตรียมตัวอยู่หน่อยเนาะครับ
แม่นเจ้า
ครับ
จะไปลืมเนอร์พ่อแม่พี่น้องมาแอวกันได้เลยนะเจ้าที่สวนบวกหาดนะเจ้า
ครับผม
ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ้ากับงานไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่สี่สิบห้าประจำปีสองห้าหกห้านั่นเอง
ครับผม
ไปดูจุดต่อไปกันเลยเจ้าน้องจอม
ครับจุดต่อไปจุดด้านนี้เลยครับผม
ด้านนี้เลยอันนี้ก็บอกอย่างที่เราเคยอู้กันไว้ข้างต้นเนาะว่าเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์
เดี๋ยวโตยทั้งสองคนมาเลยเนาะ ใช่ เดือนแห่งความรักอีเนาะ
อ่า
สามารถปาแฟนมาก็ได้เนาะ ใครมามีแฟนก็ปาพ่อปาแม่มาได้เนาะเดือนแห่งความรักบัจี้ว่าอาจจะเป็น
เจ้า ได้เลย
มีก็แฟนอย่างเดียวสามารถปาป้อปาแม่มาแอวได้นะครับผม
อืม แม่นเจ้าเพราะความรักเนี่ยได้เกิดได้ทั้งเพื่อนนะเจ้ากับเพื่อนกับฝูงได้หมดเลยนะเจ้าใครที่อยากแวะเข้ามาชมงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับที่จังหวัดเชียงใหม่จัดปีละเตื้อเนี่ยสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกเนอะทุกคนเนอะวันนี้เรามาพาชมคร่าวๆกันไปก่อน
ใช่แล้วครับ ครับ ครับผม ใช่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดจะเข้ามาเนี่ยเรื่องมาตรการอะไรอย่างอย่างใดเนี่ยเป็นจะได้พ่องน้องจอม
ก็เรื่องมาตรการนะครับก็จะเป็นเหมือนเหมือนเดียวกันกับที่วันนั้นเลยก็คือการฉีดวัคซีนสองเข็มนะครับ
อ่า เจ้า
แล้วก็จะมีการลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว นะครับจำนวนทั้งหมดอ่าสามร้อยคน
เจ้า
แล้วก็
อ่า
walk in หน้างานแหมสองร้อยคน
ได้เลย
รวมกันเป็นห้าร้อยคนนะครับ
ห้าร้อยคนต่อรอบแม่นก็
ครับผมโดยจะมีทั้งหมดเก้ารอบครับตั้งแต่อ่าตั้งแต่เวลาแปดโมงสามสิบ แปดโมงเช้าสามสิบนะครับจนถึงสี่ทุ่มเมื่อคืนเลยรวมรวมเก้ารอบนะครับ
เจ้า อืม เก้ารอบด้วยกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นใครที่สะดวกนะเจ้าในการลงทะเบียนในแอป คิว คิว ก่อนนะเจ้าสามารถลงทะเบียนได้ก่อนเลย
ครับ
เพื่อล่นระยะเวลาการต่อแถวต่อคิวเนาะ
แม่นแล้วครับ
แต่สำหรับคนไหนที่บ่สะดวกในการลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว เฮาก็จะมีแบบว่า walk in ได้โตยนะเจ้า
แม่นแล้วครับ walk in หน้างานได้เลยนะครับสองร้อยคนเนาะ
walk in หน้างานได้เลย
walk in หน้างานครับ
แม่นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะเจ้าก็ต้องขอรบกวนทุกท่านนะคะสวมหน้ากากอนามัยนะเจ้า
แม่นแล้วครับ
ในการเดินแอลตัวอ่ะถ้าเกิดท่านไหนที่จะถ่ายรูปก็อาจจะขอเข้าไปอยู่ในโซนที่คนน้อยๆก่อนเนาะแล้วเราถึงจะแบบว่าถอดแมสและถ่ายรูปสวยๆได้ทางอย่างทางด้านนี้นะเจ้าก็จะเป็นเพิ่นบอกว่าที่ที่สวนสัตว์สวนบวกหาดเนี่ยมีตึงน้ำเนาะตึงสะพานตึงสวนกว้างขวางมากๆเลยทีเดียว
แม่นแล้วครับ แม่นแล้วครับ เป็นสวนสาธารณะใจกลางเมืองเชียงใหม่อีเนาะ
อ่าแม่นเจ้า
สวนบวกหาดครับ
เมื่อเจ้าก็งามพี่ว่าเมื่อคืนก็ถ้าจะงามนะจอม
แม่น เมื่อคืนก็ถ้าจะงามจำว่างามแน่นอนครับเพราะว่าเปิ้นเปิ้นบอกเลยว่าแสงสีจัดเต็มอีเนาะ
อ่า จัดเต็ม
เมื่อคืนมาดูแสงได้เลยครับที่นี่
ได้เลยนะเจ้าอันนี้เห็นได้ว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงลานน้ำพุเนาะในน้ำนะเจ้าก็จะมีการลอยแพดอกไม้ดอกดวงมากมายเลยนะเจ้า
ครับ ครับ
บอกเลยว่าเขาจัดเต็มเรื่องพืชพันธุ์ดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับดอกไม้เมืองหนาวนะเจ้ามาให้ชมกันแน่นอนงานจัดขึ้นเมื่อใดถึงเมื่อใดเจ้าน้องจอมเผื่อสมาชิกแฟนเพจคนอื่นกำลังเข้ามา
ครับงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะสามารถเข้ามาได้ตั้งแต่เวลา
อืม
แปดโมงสามสิบ จนถึงสี่ทุ่มหรือว่ายี่สิบสองนาฬิกานะครับผมครับ
อ่าก็สามารถสะดวกเวลาไหนเข้ามาเวลานั้นได้เลยเนาะ
ครับ เดี๋ยวเราจะปาไปแหมจุดหนึ่งเนาะซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปหนึ่งในเจ็ดจุดที่เขาได้ present มานะครับว่า
แม่นเจ้า
เป็นเป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่สามารถมาถ่ายรูปอย่างได้นะครับ
ได้เลยนะคะทุกคนขาบอกเลยว่าเจ็ดจุดทั่วสวนเนี่ยจะแสดงกันแบบสามวันเต็มๆเลย
แม่นครับ
ให้ จดไว้เลยเนาะเฮาปาชมกันจดไว้เลยว่าจุดไหนสวยจุดไหนน่าสนใจเวลาเฮาเข้ามาแล้วเฮาจะได้แบบว่าเตรียมตัวได้ถูกเนาะว่าจะโพสท่าจะได้ฮะหรือว่าจะใช้กล้องประมาณไหนใช้เลนส์แบบไหนเนาะ
จดไว้เลย แม่น แหมอย่างหนึ่งนะพี่ขิงห้ามลืมบ่ได้นะต้องชาร์จแบตมาให้เต็มเนอะ
อ่า เจ้า อ่าแม่นละ
บอกเลยว่างานนี้ คนที่มาคือได้รูปแบบเต็มเมมอะจำว่า
แน่นอนนะเจ้าปีก็ว่าอันนั้นน้องจอม
ต้องชาร์จแบตมานักๆเลยเนอะคนที่จะมางานนี้นะ
แม่นเจ้าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะเจ้าจุดไฮไลท์เหมือนกันเจ็ด
ครับ
ในหนึ่งในเจ็ดจุดทั่วสวนที่อยากจะนำเสนอมันจะเป็นคล้ายๆรูปบ้านนะเจ้าทุกคนขาตังในจะสานไปด้วยเหมือนว่าเป็นฮอกเป็นไม้สานเนาะ
ครับ เป็นการจักสานครับผม
อ่าจากสานที่เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมของเฮาโตยรวมถึงตอนเมื่อคืนมีการเปิดไฟแน่นอนนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าจะต้องมาถ่ายภาพและน่าสนใจมากๆเลยนะเจ้าและอย่างที่ทุกคนเห็นว่าสวนเนี่ยจะมีความกว้างขวางนะเจ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของความปลอดภัยอันนี้บรรยากาศมันถ่ายเทอยู่ละเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอาจจะขอรบกวนสวมแมสกันนิดนึงนะเจ้าเวลาเข้ามาชมนะเจ้า
ครับ ใช่ครับ ครับสวมแมสเนาะ เหมือนกับเราไปแอลที่อื่นเนาะเราก็ต้องสวมแมสไว้ตลอดเวลาที่นี่ก็เหมือนกันนะครับแต่บางจุดที่จะถ่ายรูปเนาะก็รอคนห่างๆหน่อยนึงก็สามารถถอดแมสลงได้เพื่อถ่ายรูปนะครับผม
อ่า อ่า ได้เลยนะเจ้าเดี๋ยวเราไปชมจุดต่อไปกันเลยก่อนน้องจอม
ครับ ครับจุดต่อไปกันเลยครับ
ทางด้านนี้เลยนะคะเพราะตะกี้แอบหันวบๆแวมๆว่ามีในส่วนของกล้วยไม้
ครับ ใช่ครับเป็นสวนกล้วยไม้เป็นแบบโดมๆเนาะครับเดี๋ยวเราจะไปไปดูเป็นอุโมงค์กล้วยไม้เนาะเพิ่นบอก
เจ้า อ่าแม่นแล้วนะคะทุกคนค่ะกิจกรรมนี้จัดขึ้นเมื่อใดถึงเมื่อใดเจ้าน้องจอม
ครับ กิจกรรมนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ตั้งแต่เวลา แปดโมงสามสิบ จนถึง สี่ ทุ่มนะครับผม หรือ ยี่สิบสอง นาฬิกานะครับ
สำหรับคนไหนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะเจ้าในมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบห้า นะเจ้าสามารถลงทะเบียนนะเจ้าก่อนล่วงหน้าได้เลยนะเจ้าที่แอปพลิเคชันคิว
แอปคิว คิว
คิวนะเจ้า
ครับ แม่นละครับ
ซึ่งจะช่วยลดระยะเวลาในการต่อแถวในการคัดกรองของเราไปเยอะเลยนะคะแต่สำหรับคนไหนที่บัตรสะดวกในการลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันนะเจ้าสามารถ
ครับ
walk in เข้ามาได้เพราะว่าต่อหนึ่งรอบเขาเปิดให้เข้าชมทั้งหมด ห้าร้อยคนนะเจ้า
ห้าร้อยคนครับผม โดยการอ่าลงทะเบียนผ่านแอปนะครับ สามร้อย คน แล้วก็ walk in หน้างานแถม สองร้อย คนเนาะ
อ่า
รวมกันเป็น ห้าร้อย คนต่อรอบ เพื่อที่เพื่อจะเว้นระยะห่างให้กับเราเนาะ ถ้าเข้ามาหน้าเกินมันก็จะแออัดนะครับ เพื่อก็เลยแบ่งเป็นรอบ
แม่นเจ้า
โดยอ่าทั้งหมด เก้า รอบนะครับผม
เก้ารอบในหนึ่งวันนะเจ้า
แบ่ง ครับ หนึ่งรอบเนาะ เพื่อจะให้เดินภายในสวน หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาทีนะครับหรือว่าชั่วโมงครึ่งนะครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นถ้ามาดูไลฟ์สดนี้เราจะเห็นละว่าจุดไหนที่เราชื่นชอบจุดไหนที่เราสนใจ
ครับ แม่นแล้วครับ
พอเราได้เข้ามาในสวนปุ๊บเราก็จะได้มุ่งหน้าไปตรงจุดนั้นได้เลยนะเจ้าช่วยลดระยะเวลาแน่นอนสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาใหม่ตัวนะเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์กันก่อนเนาะน้องจอมเนาะ
ครับ ครับผม
ทักทายนะเจ้าสมาชิกแฟนเพจกันก่อนนิดหนึ่งนะเจ้าสวัสดีคุณก๊อฟอภิวัตรตัวนะเจ้าบอกว่าน่าไปขนาดก็เติงหาเจียงใหม่นะเจ้าถ้ามีโอกาสนะเจ้าอยากจะเชิญชวนคือปิ๊กมาแอวบ้านเฮาแหมสักหน่อยหนึ่งนะเจ้า
แม่นละครับสวัสดีคุณเพชรรัตน์เทพดู เทพคู่ เทพดูนะครับ
เจ้า
สวัสดีครับ ดอกไม้สวยงามมากครับผมต้องมาดูด้วยตาตาตัวเองเนาะ
อ่าแม่นเจ้า
ดูในไลฟ์งามตาใดมาดูด้วยตัวเองงามกว่านั้นนะครับต้องมาให้ได้เลย
เพราะว่าจะได้กลิ่นหอมๆของดอกไม้ตัวเนาะน้องจอมเนาะคือแบบว่าถ้าชมผ่านผ่านไลฟ์สดเนี่ยมันอาจจะเห็นแค่ความสวยงาม
ใช่แล้วครับผม
มันมาได้กลิ่นเนาะทุกคนเนาะแต่ถ้าทุกคนมาอยู่ตรงนี้กับน้องจอมน้องข้าวขิงบอกเลยว่ากลิ่นหอมนะเจ้าทุกคนค่ะสวัสดีคุณ
ใช่ครับ หอมดอกไม้
กำพลโตยนะเจ้าผมคนแม่ริมแอลแน่ครับอ่ะยินดีต้อนรับนะเจ้าคนนะเจ้าสมาชิกแฟนเพจทั่วเชียงใหม่เลยนะคะขอบคุณจากนักที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะเดี๋ยว
ครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อ่ะ ได้เลย
อยากให้หลาย ๆ คนได้หันความงามที่เปิ้ลได้จัดขึ้นเนาะ
แม่นเจ้า
วันนี้เขาได้ปามาดูแล้วสำหรับงานที่เป็นของเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับ เปิ้ลจัดอย่างยิ่งใหญ่อลังการจริง
เจ้า
ๆ นะครับ และตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนครับพี่ขิงตอนนี้
ตอนนี้อยู่ที่จุดอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของเจ็ดจุดทั่วสวนนะเจ้าที่เป็นอุโมงค์ไฟนั่นเองน้องจอม
ครับ ครับ
อันนี้ที่หันเนี่ยตอนเมื่อเจ้าเนี่ยเรายังมาหันเปิดไฟป่ะ
แม่น จะหันเป็นโค้งๆเนาะแต่เมื่อคืน
หันเป็นโครง
เปิ้ลจะเปิดไฟก็จะกลายเป็นอุโมงค์ไฟเลยนะครับผม
ว้า วปี้ว่านะมุมเนี้ยสุดยอดแน่นอน
แม่นครับผม
เรายังไม่ได้ลองดูนะเจ้าว่าตอนเมื่อคืนเวลาเปิ้นเปิดไฟนี่มันจะสวยงามขนาดไหนแต่ด้วยความกว้างพอละเราสองคนน้องจอม
อย่างกว้างเลยครับ
กว้างมากเลยนะคะ
บ่ต้องกลัวเลย
เนาะกว้างมากด้วยความกว้างและด้วยอุโมงค์ที่สูงมากขนาดนี้นะเจ้าอยากคือสมาชิกเพจลองจินตนาการดูว่าถ้าเปิ้นเปิดไฟมันจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะเจ้า
แม่นครับผม feel แบบ Wonderland เนี่ยเนาะใครชอบแบบ
อ่า
ดิสนีย์เนาะตะกี้ก็ลืมอู้ตัดฮันจะเป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ดนะครับ
แม่น แม่นเจ้าทุกคนคะ
จะเป็นแบบดิสนีย์นะครับ
จะเป็นแบบว่าธีมแบบยิ่งใหญ่อลังการทั้งตึงเมื่อเช้าและตึงเมื่อคืนเลยนะคะเพราะว่าตั้งสวนเขาจะเปิดให้บริการตั้งแต่แปดโมงเกิงไปจนถึงประมาณสี่ทุ่มเนาะ
ครับ ครับผม
เจ้าน้องจอมอยากจะให้ลองแนะนำพี่น้องชาวเชียงใหม่หน่อยถ้าสมมติอยากมาแอลเนี่ยจะแต่งชุดประมาณไหนถึงจะเปิงดีฮะ
จงว่างานนี้นะแต่งแต่งได้กู้ชุดเลยชุดเอวก็ได้ชุดคาเฟ่ก็ได้มาถ่ายกับดอกไม้ต่างๆเนาะหรือว่าจะชุดอย่างเฮาเนี่ยเนาะ
อ่า อ่า เจ้าแบบเฮา
เป็นชุดแบบพื้นเมือง
พื้นเมืองก็ได้เหมือนกันนะเจ้า
ครับไปชุดมอฮอมไหมเนาะครับ
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านนู้นกันเลยดีกว่านะคะจะเป็นในส่วนของอันนี้ที่ทุกคนกำลังหันว่าเปิ้นปิดแฉลงไว้เนาะเปิ้นท้องแฉลงมันก่อน
ครับ แม่นแม่นครับปิดแสลงไว้
นะเจ้าเพราะว่าอย่างที่เขาบอกไปว่าสำหรับวันนี้เขาปาทุกคนมาชมบรรยากาศคร่าวๆกันก่อนนะคะ
ครับ
แล้วกิจกรรมจริงๆที่จะเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะเจ้าเปิดให้เข้าชมเป็นวันแรกเลยนะคะตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีทีมงานที่คอยเซตของก่อนหรือจัดเตรียมความสวยงามนะเจ้า
ครับ จะเตรียมความพร้อมความสวยงาม
แม่นเพื่อที่จะรอให้เราเข้าชมในวันพรุ่งนี้นั่นเอง
ฮือ ครับ ครับ
และที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้คือในส่วนของ
อุโมงค์กล้วยไม้ครับผม เป็นอุโมงค์ที่ยาวอุโมงค์หนึ่งเลยเนาะตังในก็จะเป็นแบบ
อ่า
อ่าสวนเย็นๆ มีกล้วยไม้ตกแต่งในอุโมงค์นะครับ
เจ้า
สามารถเข้าได้หลายทางเลย
อ่าอันนี้อาจจะให้ชมบรรยากาศคร่าวๆก่อนเนาะเพราะว่า
ครับ
ทางด้านในอาจจะยังเซตบ่เรียบร้อยนะเจ้าทุกคนค่ะ
แม่นครับผม
คือชมเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มตัวอย่างกันไปก่อนเนาะ สำหรับคนไหนที่อยากเดินทางมาแอวมาได้ที่ไหนเจ้าน้องจอม
มาได้ที่สวนสาธารณะหนองบวกหาดนะครับ หรือว่าสวนบวกหาดนั่นเองครับผม
อ่า
อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาล ราชกัญญาหรือว่าโรงพยาบาลสวนปรุงนะครับผม
เจ้า
ครับ
เข้ามาได้เลยนะเจ้าตั้งแต่วันที่สี่กุมภาพันธ์ไปจนถึงวันที่หกกุมภาพันธ์สามวันเต็มๆเลยนะเจ้า
ครับ
อันนี้ดอกไม้เกาะสวยสดงดงามเลยนะเจ้าตัวนี้เป็นฮ้องว่าดอกอะไรอย่างฮะ ไวโลล่าเนาะ
ครับ
ไวโอล่านะเจ้าเป็นอีกหนึ่ง
ไวโอลา
ดอกไม้ที่ จื่อจะออกคล้ายๆดิสนีย์นิดนึงเพราะว่า
แล้วก็ตังในโดม
อ่า
มีอ่าเป็นดอกลิ้นมังกรเนาะต้นลิ้นมังกรครับ
แม่นเจ้า ก็คือจุดนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่คนจะนิยมมาถ่ายภาพเพราะว่าทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่าทางด้านบนจะเป็นรูปของเจ้าหญิงนะเจ้าอันนี้ตอนเมื่อเจ้าอาจจะเห็นเป็นเขาเป็นโครงอยู่แต่ถ้าสังเกตดูดีๆเปิ้ลจะติดไฟไว้คลุมกระโปรงของเจ้าหญิงเลยบึดเมื่อคืนมานะเจ้าจะมีการเปิดไฟกันเกิดขึ้นทำให้ชุดของเจ้าหญิงเนี่ยสวยงามเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นนะเจ้าอันนี้ในส่วนของบรรยากาศจะเป็นบรรยากาศช่วงเจ้ากันไปดูอีกจุดหนึ่งเลยดีกว่าค่ะน้องจอมเป็นจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งเหมือนกันยังที่บอกคอนเซปต์ปีนี้เปิ้นเป็นประมาณไหนเจ้า
ครับ แม่นแล้วครับผม ครับ ครับ คอนเซปต์นะเปิ้นเปิ้นตั้งชื่อว่า Flora Wanderlust สองพันยี่สิบสอง นะครับ
อ่า
กับ อ่าชื่อภาษาไทยของเขาคือ สวนพฤกษามหัศจรรย์สวงสวรรค์แห่งนครเชียงใหม่นะครับ
อ่าเดี๋ยวอันนี้พี่เข้าขิงลองก่อนเนอร์น้องจอมเนอร์สมมุติว่า
ครับ สมมุติว่ามาถ่ายรูปเนาะ
มาถ่ายรูปจุดนี้นะเจ้าถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเลยนะคะหันก็ว่าดอกไม้จะล้อมรอบเฮาไปเลยนะคะตกแต่งอย่างสวยสดงดงามแถมบึดเมื่อคืนนี่ก็ทุกคนหันก็เปิ้ลมีไฟพาดตรงนี้แสดงว่าตอนเมื่อคืนเปิ้ลจะมีการเปิดไฟโตยนะคะ
ครับ
จุดนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดนะเจ้าหรือจะถ่ายรูปสองคนอ่า
ใครที่มากับแฟนเนาะ สามารถเข้ามาถ่ายรูปเป็นคู่เนาะ
เป็นกู้แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ
ครับ มากับครอบครัวมากับแฟนมากับเพื่อนเนาะถ่ายรูปได้ทุกมุมเลยครับผม
แม่นเจ้าอันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะน้องจอมไปเราไปดูจุดถัดไปกันเลยดีกว่า
แม่นแล้วครับผม ครับ
แต่ว่าตั้งแต่เราเดินมาเนี่ยยังรู้สึกว่าบ่ได้ฮ้อนเลยนะ
แม่นครับผม
เพราะว่าบรรยากาศมันชุ่มชื้นกันทั้งหมดเลยนะเจ้าบรรยากาศรู้สึกเย็นสบายมากๆเลยอย่างทางด้านนี้ก็จะมีน้ำพุแล้วก็มีในส่วนของ สะพานข้ามไปน้ำพุแล้วก็ตรงพื้นเราจะปูไปด้วย
แม่นแล้วครับ
ไฟ
ไฟ
นะเจ้า
หลอดไฟเนาะ
ที่หลอดไฟเล็กๆนะคะบึดเมื่อคืนเนี่ย เปิดไฟแน่นอน
แม่นครับผม
นะเจ้า ความสวยสดงดงามเนี่ยบอกเลยว่าเดียวตอนเมื่อคืนเราอาจจะได้รับชมกันแหมรอบหนึ่ง ซึ่งใครที่อยากมากิจกรรมนี้สามารถลงทะเบียนอะไรอย่างอย่างใดได้พ้องค่ะน้องจอม
ลงทะเบียนนะครับผ่านแอป คิว คิว เนาะสามร้อย คน แล้วก็ Walk-in หน้างานแฮมสองร้อย คนนะครับ รวมเป็น ห้าร้อย คนนะครับ โดยวันหนึ่งก็จะเปิดฮือทั้งหมด
อ่า
เก้า รอบเนาะ
เจ้า
ตั้งแต่เวลา แปดโมงสามสิบ จนถึง สี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับผม
อืมถือว่า
เก้ารอบครับ
สะดวกวันไหนก็สามารถมาวันนั้นได้เลยนะคะ
ครับ
สามวันเต้าอันเจ้าทุกคนคะสำหรับกิจกรรม มหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่ สี่สิบห้า ที่สวนบวกหาดเทศบาลนครเชียงใหม่นะเจ้าทุกคนค่ะ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องแสงสีเสียงดอกไม้ดอกดวงนะเจ้าเอามาให้ถ่ายรูปกันแบบจุใจแน่นอนนะคะ
ครับ
อย่างทางด้านนี้น้องจอม อันนี้เป็นรูปน้องเสือ เอ๊ะ อันนี้มันเป็นดอกไม้กาก็ว่าจะใดเนี่ย
จำว่าเป็นดอกนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แม่นแล้วครับ
เดี๋ยวขอแยงใกล้ๆกันก่อนนะเจ้า เพราะว่าปีนี้เป็นปีเสือแม่นก่อนน้องจอม
ครับแม่นแล้วครับ เป็นปีเสือเนาะ
ปีเสือปีขานทางมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่เปิ้ลก็ได้ ประดับประดานะเจ้ารูปน้องเสือนะคะ โดยผ่านการปักดอกไม้นะเจ้าตกแต่งด้วยดอกไม้เป็นสีเป็นสีเลยนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนสวยสดงดงามมากนะเจ้า มุมนี้ก็ถือว่ามาถ่ายภาพแบบนี้ได้เลยเหมือนกัน
แม่นแล้วครับผม
ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว
ครับ
นะเจ้า หรือจะมีอุโมงค์ไฟแห่งจุดหนึ่งเหมือนกันนะเจ้า ที่น่าสนใจอย่างตรงนี้ที่เรากำลังอยู่อยู่เจ้าน้องจอม
ครับ
ถ้าตอนเมื่อคืนตั้งสองข้างของเราจะมีการเปิดไฟขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเปิดไฟขึ้นเนี่ยความงามมันจะต้องแบบว่าสุดยอดแน่นอนเลยส่วนทางด้านบนก็จะมีการประดับด้วยดอกไม้นะเจ้า
ครับ พี่ขิงมีคนถามมาเนาะว่าถ้าถ้ามาแล้วจะจอดรถไว้ที่ไหนได้พ่องนี่นะ
อ่า อ๋อ จอดรถนะเจ้าในส่วนของการจอดรถบอกเลยว่าปีนี้นะเจ้า ทางงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับเปิ้ลบ่ได้มีการปิดถนนเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมาเนาะ เพราะอาจจะไม่ได้มีการแห่ขบวนนะเจ้า
ครับผม
โดยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเราก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อเข้ากับสถานการณ์
แม่นแล้วครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรามาเราสามารถจอดรถได้ตามอัธยาศัยเลย
ครับ
ไผ่สะดวกจอดที่ไหนสามารถจอดได้เลยนะเจ้า ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้บ้านใกล้ตามมูนี้ หรือหันว่าออฟฟิศที่ไหนออฟฟิศไทยอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็สามารถจอดรถที่ออฟฟิศแล้วเตียวมาก็ได้
ไปฝากรถไว้ก่อนเนาะพอเอลเสร็จแล้วก็ค่อยไปเอารถนะครับ
อ่าไปฝากรถไปก็ได้ ได้เลยนะเจ้าทุกคนค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทั้งรถเครื่องรถยนต์จอดได้ตามอัธยาศัยได้เลย เพราะปีนี้เปิ้ลบ่ได้มีปิดถนนนะเจ้า
ครับ อันนี้ก็เป็นดอกกล้วยไม้นะเนาะในอ่าอุโมงค์กล้วยไม้นะครับ จะหันว่าดอกใหญ่ขนาด
อืม
อย่างใหญ่เลยที่บ้านจอมกระปลูกนะครับ
แล้ว
ดอกกล้วยไม้ แต่ออกดอกน้อยเดียวบ่ได้
อ้าว
เพราะว่ามันปลูกในสภาพแวดล้อมที่แบบบ้านบ้านเฮาเนาะครับ
อ้อ เจ้า
แต่อันนี้เปิ้นนำลูกเมืองหนาวมาเนาะ ดอกมันก็จะใหญ่หน่อย
อา อา
ทุกคนสังเกตเลยว่ามันจะมีการเปิดละอองน้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะเพื่อให้ดอก
แม่นเจ้า
เย็นชุ่มชื่นนี่เนาะครับ
ถ้าเย็นชุ่มชื่นแล้วน้องก็จะผลิดอกบานออกมาให้สวยงามให้เฮาถ่ายรูปได้อย่างจุใจเลยทีเดียวนะเจ้า
แม่นแล้วครับผม ครับ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะเจ้าที่เป็น กล้วยไม้นะคะเป็นอุโมงค์กล้วยไม้ที่น่าสนใจเลยเหมือนกันนะคะ
ครับกล้วยไม้
ย้ำกันแหมรอบแล้วกันนะเจ้าในส่วนของงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้า ใครที่อยากแวะเข้ามาชมนะคะ มาได้เลยตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะเจ้าทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่อยากมาแอวนะคะ สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว
คิว คิว ครับ
หรือจะ Walk in มาก็ได้เหมือนกันนะเจ้า
ครับ คิวคิวอ่าลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว สามร้อย คนนะครับ แล้วก็
เจ้า
Walk in หน้างานแหมสองร้อย คนครับผม รวมเป็น ห้าร้อย คนเนาะต่อรอบครับผม
ซึ่งทั้งสวนบวกหาดจะมีการจัดจุดแสดงนะเจ้าที่เป็นจุดไฮไลท์นะเจ้าทั่วสวนถ่ายรูปได้เลยทั้งหมด เจ็ด จุดด้วยกันนะเจ้าใครชอบจุดไหนนะคะ
ครับ
หรือเข้ามาชมบะตันสามารถชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ทักทายก่อนสวัสดีสวัสดีคุณพี่ระเบียบสายแก้วงามขนาดเลยเจ้างามแต่แต่เจ้าคุณพี่เจ้าเพราะฉะนั้นต้องแวะเข้ามาแล้วนะเจ้าสำหรับงานไม้ดอกไม้ประดับนะเจ้าเริ่มวันพรุ่งนี้นะทุกคน
วันที่สี่ ถึงวันที่ หก นะครับผมกุมภาพันธ์
วันที่สี่ถึงวันที่หกนะเจ้าเริ่มวันพรุ่งนี้เนอะวันนี้จะไปไปมาเต้อเนอะเปิ้นยังบอกเปิดเต้อนะเจ้าแต่ว่า
ครับ เอาปลามาดูก่อนเนาะแม่นอยากให้หัน
ยัง พาปามาดูก่อนเนาะเห็นบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะเจ้าแต่ว่าถ้าเกิดเปิดให้เข้าชมจริงๆวันพรุ่งนี้บอกเลยว่าทางทีมงานเปิ้นจัดเตรียมไว้
ครับ ครับ
อย่างคือแบบว่าถ่ายรูปงามอย่างแน่นอนวันนี้อาจจะดูยุ่งๆกันก่อนนิดนึงนะเจ้ามาชมกันแบบคร่าวๆก่อนเริ่มวันพรุ่งนี้นะเจ้า
แม่น งานในทุกๆปีจะมีการจัดขบวนรถเนาะแต่ว่าปีนี้เปิ้นอ่ามันเป็นปีของการระบาดของโรคไวรัสโคโรนาแล้วก็อันนี้ต่างๆเนาะเปิ้นก็เลยจะตั้งเป็นขบวนอ่าเป็นรถเป็นรถเปิ้นฮ้องว่าอย่างอะ
อ่า เจ้า เจ้า รถบุปผาชาตินั่น
แม่นรถภูผาชาติทั่วทั่วอ่าสถานที่ในเจียงใหม่เนาะครับ
อ่าแม่นเจ้า
เป็นจุดๆเนาะจะมามีการเดินขบวนนะครับผม
แม่นเจ้าเพราะฉะนั้นปีนี้นะเจ้าถ้ามาแอวที่สวนบวกหาดก็จะไม่ได้มีการปิดถนนแต่อย่างใดนะคะสามารถจอดรถได้ตามอัธยาศัยได้เลยซึ่งช่วงค่ำของวันนี้เดี๋ยวจะมีพิธีเปิดตัวนะคะสำหรับคนไหนที่อยากชมพิธีเปิดก็อาจจะมีหลายๆสื่อเนาะที่ทำการไลฟ์สดห้องทำการถ่ายภาพบรรยากาศให้ชมห้องนะเจ้าทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารหรือติดตามได้ที่แฟนเพจเจียงใหม่
ครับ
ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ของเฮาได้เลยนะเจ้าเอาล่ะเดี๋ยวขอขออนุญาตอ่านคอมเมนต์กันก่อนนิดนึงนะเจ้าสวัสดีคุณชอบหน้าหนาวนะเจ้าสวยมากครับแม่นเจ้าสวยสดงดงามเลยจริงๆนะคะและในจุดจุดนี้ที่เราพาทุกคนมาชมอยู่ก็จะเป็นในส่วนของประรำพิธีนะเจ้าจะมีในส่วนของรวงข้าว
ครับ ครับ ครับ
นะเจ้าที่เปิ้นประดับประดาไปด้วยเปิ้นตรงนี้เปิ้นจะเนรมิตออกมาเหมือนเหมือนข้าวเนาะเหมือนไร่ทำนาแม่นกับ
แม่นครับผม จะเป็นเข้าแบบไฟแต่นะเมื่อคืนมันสามารถเปิดไฟได้นะครับเข้าอันนี้
อ่า แม่นเจ้าแล้วก็เป็นแบบว่าเดินเข้าไปข้างบนเหมือนอยู่กลางต้งกลางนาเลยจริงๆนะเจ้าน้องจอม
ครับ ครับ
หันกรอบตรงนี้จะมีเป็นสะพานไม้ไผ่นะเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตเดินมาตรงกลางนะคะและทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีในส่วนของ ต้นข้าวแต่ว่าถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันมีไฟก่อหา
ต้นข้าว เปิ้นจะเปิดไฟเมื่อคืนครับมันจะแจ้งแจ้งมันจะเรืองแสงเนาะ
แม่นก่อ อ่ามันจะเรืองแสงออกมาเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่ามาถ่ายภาพเหมือนกันนะเจ้าซึ่งตอนแมลงนี้เดี๋ยวเปิ้ลจะมีพิธีเปิดกันเกิดขึ้นนะคะแต่งานจริงๆที่จะเปิดให้เข้าชม
ครับ แม่นครับผม ครับ
จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเจ้า
วันที่สี่ถึงวันที่หกนะครับผมเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
อืม
งานเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงเกิ่งนะครับจนถึงสี่ทุ่มเมื่อคืนนะครับแบ่งกันเป็นเก้ารอบเนาะรอบหนึ่งจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งหรือหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนั่นเองนะครับ
เจ้า เจ้า เพราะ
โดยรอบหนึ่งแบ่งเข้าห้าร้อยคนลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว สามร้อยคนแล้วก็ Walk in หน้างานสองร้อยคนครับผม
เจ้า ใครสะดวกแบบไหนสามารถแบบนั้นได้เลยแต่การลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันก็อาจจะช่วยลดระยะเวลาในการต่อแถวในการคัดกรองกันมากขึ้นเนาะแต่ถ้าไผ่บ่สะดวกมาเป็นหยัง
ครับ ใช่ครับ มา ครับ
Walk in เข้ามาได้เลยเหมือนกันนะเจ้าอย่างน้อยๆก็คือเหมือนว่าเราได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ ในช่วงต้นเดือนแห่งความรักแบบนี้
ครับสำหรับใครที่เป็นสายถ่ายรูปลง
นะเจ้า
ไอ จี เนาะนี่
เจ้า
มาถ่ายได้เลยตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่หกครับมาถ่ายไว้ก่อนใครที่มีแฟนปาแฟนมาถ่ายไว้ก่อนพอถึงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปุ๊บ
อ่ะ เขาก็ลง
ลงเลยโพสต์ลงก่อนเลย
เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแสดงว่าเรื่อง memory card เรื่องแบตกล้องอันนี้เราต้องจัดเต็มเหมือนกัน
แม่นครับผมชาร์จมาให้เต็มแมปเลย
ต้องเคลียร์เมม ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะเจ้าใครที่อยากมาแอลนะเจ้าบอกเลยว่าเริ่มงานเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเจ้ากับงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับจังหวัดเชียงใหม่ครั้งที่
ครับ
สี่สิบห้า
ครับ
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าเปิดคือเข้าชมแล้วที่สวนบวกหาดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะเจ้าคือวันที่ สี่ ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ย้ำนิดนึงสำหรับการเข้าชมนะคะใครอยากมาเข้าชมต้องทำจะได้พ่องเจ้า
การเข้าชมนะครับมีทั้งหมดสองแบบนะครับลงทะเบียนผ่านแอป คิว คิว สามร้อยคนแล้วก็ Walk in หน้างานสองร้อยคนนะครับรวมกันเป็นห้าร้อยคนเนาะโดยวันหนึ่งก็จะเปิดทั้งหมดเก้ารอบนะครับตั้งแต่เวลาแปดโมงเกิงจนถึงสี่ทุ่มนะครับโดยรอบรอบหนึ่งก็จะแบ่งเฮือเอล ถ่ายรูปเตียวอย่างกันในสวนนะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผม ครับ
สำหรับคนไหนที่อยากนำอยากมาแอวนะเจ้าสามารถจอดรถได้ตามอัธยาศัยได้เลยนะคะภายในบริเวณรอบๆสวนบวกหาดเนาะใกล้ที่ไหนจอดที่หั้นแล้วเตียวมาเยี่ยมชมบรรยากาศในงานได้เลยนะเจ้าเพราะปีนี้บ่ได้มีการปิดถนนเพราะฉะนั้นแล้วนะเจ้าสะดวกสบายเรื่องการเดินทางแน่นอนบ่ติดขัดเรื่องการสัญจรแน่นอนนะเจ้าวันนี้นะเจ้าทางทีมงานเชียงใหม่
แม่นครับผม แม่นครับ
ซี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะเจ้าก็ต้องขอลาทุกท่านนะเจ้าไว้เพียงเท่านี้พาชมบรรยากาศคร่าวๆกันก่อน
แม่นครับผม
ไว้เราจะปิกมากันใหม่ในไลฟ์สดหน้าวันนี้น้องข้าวขิงและ
น้องจอมพลครับผม
น้องจอมพลนะเจ้าต้องขอลาทุกทุกคนไปก่อนนะเจ้าจะไปมาลืมแอวงานกันเนอะตัก
มากันนักๆนะครับปลาแฟนปลาเปื้อนปลาป้อปลาแม่มากันได้เนาะ
อ่า ได้เลยนะเจ้าไว้ปะกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าเจ้า
ที่งานนี้เลย ย้ำย้ำแหมรอบเนาะเข้าฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายอย่างทั้งสิ้นครับผม
อ่ะ เข้าฟรีสามวันเลย
แม่นครับผม
เข้าฟรีสามวันตลอดสามวันบะหมี่เก็บค่าใช้จ่ายจะมากู้วันเลยก็ยังได้นะเจ้าทุกคนค่ะแล้วสำหรับวันนี้นะเจ้าน้องข้าวขิงและน้องจอมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้ปะกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าสวัสดีเจ้า
ครับ สวัสดีครับ นี่ใครทำ